ปู่หลวงตา มีบางท่านบอกหลวงพี่ว่างั้น ก็ขออนุโมทนาสาธุการกับ เรา เราท่านทั้งหลายทุกคนทุกท่านนะทุกเพศทุกวัย ที่ได้มีจิต เป็นกุศล ได้ละกิจการที่ทำอยู่ที่บ้านหรือที่ทำงาน มาร่วมด้วยช่วยกันสมัครสมานสามัคคีกัน ทำความสะอาดวัด ถ้า เราเชื่อ ตามที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ ว่าในการเวียนว่ายตายเกิดหรือสังสารวัฏสังสารจักรนี้ ไม่มีใครเลย ที่ไม่เคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้อง เป็นสามีภรรยาเป็นลูกเป็นหลานกัน ดังนั้นในวันนี้ เมื่อกี้เรียกหลวงพ่อหลวงตา หลวงปู่แล้วก็มีหลวงพี่ด้วย เอ่อได้พระอาจารย์ด้วย ตามตามฐานะตามตำแหน่งอะไรกัน ตอนนี้ก็แปดสิบหนึ่งแล้ว อย่า อย่า อย่าไปตีเป็นหวยนะ เอ่อก็ดีใจ อาจารย์พูดเมื่อกี้นี้ว่าดีใจที่ว่า ได้เจอและได้พบญาติเมื่อชาติที่แล้ว ชาติที่แล้วหรือชาติใดชาติหนึ่งนี้พวกเรา พวกเราไปถึงพวกเราทุกคนนี่นะ เคยร่วมด้วยช่วยกันในการสร้างคุณงามความดี โดยเฉพาะ เรามาดีพ่อมีบุญคือบุญบุญส่งมา แล้วก็ทุกคนทุกท่าน ผู้หญิงก็ได้ ผู้ชายก็ดี ถ้าดูรูปร่างร่างกายลักษณะแล้ว ไม่เหมือนกัน หล่อมากหล่อน้อยสวยมากสวยน้อย เป็นต้น แต่ถ้ามองโดยรวมคือจิตใจแล้ว แน่นอน จิตใจสะอาดจิตใจงามจิตใจ เป็นบุญเป็นกุศล ดีใจนะได้ใจเหมือนกัน แต่ว่าร่างกายนั้นอยู่ที่ว่าใครมี บุญมากบุญน้อยแต่สรุปแล้วก็เรามาดีเพราะมีบุญ เกิดมา แม้ว่าร่างกาย จะไม่หล่อไม่สวยเท่ากันแต่ว่า เรามีอวัยวะ ใช้ได้ตามองเห็นปากพูดได้ หูได้ยินเป็นต้น เนี่ยแล้วก็มีอวัยวะครบบริบูรณ์แล้วก็ใช้ได้ เพราะนั้นก็จงชื่นใจภูมิใจว่าเรามาดีแล้ว เราจะได้เห็นใน ในใน เนี่ยในใน ในโลกของเราเนี่ย ก็มี มนุษย์ กับสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานนั้นเราก็จะได้ยินว่าเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกเป็นมนุษย์ จะเป็นเทวดาเป็นพรหมนี่ สัตว์เดรัจฉานนั้นไม่มีโลกของเขาอยู่ ต้องอาศัยมนุษย์เราอยู่ นั่นสมมติว่าเราเห็นแมวนอนสุนัขสุนัขนอนอยู่เราไปไล่เขา ถ้าเขาพูดได้เขามีสิทธิ์ที่ว่านี่ที่ของฉัน เขาก็ต้องไปแหละเพราะว่าอาศัยเราอยู่ นะเพราะนั้น ก็ขอพวกเราได้รักษา ความเป็นมนุษย์ไว้ให้อยู่นะเกิดมานั้นบางคนว่าเกิดมาใช้ชาติไม่ใช่เกิดมาใช้กรรมไม่ใช่ เกิดมาเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น พระพุทธเจ้ากว่าจะตรัสรู้ที่เราได้เรียนก็ห้าร้อยชาติ เพราะนั้นในชาตินี้เราก็พยายามพัฒนาตัวเองนั้นให้ เป็นผู้ที่มี ทาน มีศีล ทานศีล แล้วก็มีภาวนา เรามีความมีทรัพย์สินเงินทองมีข้าทาสบริวาร เพราะว่าเราให้เอง แล้วก็เราต้องชวนคนอื่นอย่างนี้ เราเกิดชาติใดก็จะมีบริวารอย่างนี้ ไม่ใช่เพราะมีบริวารเท่านั้นนะเรามีทรัพย์ด้วย เพราะว่าเราชวนเพื่อนมาทำ เราก็ทำด้วย บางคนนั้นไม่ชวนเลย มาทำคนเดียวเกิดไปก็ โดดเดี่ยว หรือหรือหรือ หรือวังเวง ก็ชวนชวนใหม่ หรือหรือเราก็เราก็ให้ความดีที่เราทำในวันนี้ให้เขาได้ ถ้าเขาอนุโมทนาสาธุที่เราชอบสาธุก็ไม่ได้ วันนี้เราทำเองด้วยเราสาธุด้วย เราก็ได้ทั้งบริวารในทรัพย์สมบัติบริวารสมบัติ นะอย่างที่สองอยู่ดี มาดีมีบุญแล้วก็อยู่ดีก็ต้องต้องสร้างคุณประโยชน์ที่เราทำนั่นเนี่ยที่ทำให้พระไม่ได้ทำให้พระทำให้เรานั่นแหละวัดก็สะอาด ถ้าเราเชื่อตามที่หลวงหลวงหลวงตาหลวงปู่คุณ นี่ก็ ชาติที่แล้ว เราจะวิ่งเล่นแถวนี้ก็ได้นะสมัยพระเจ้าตากเลยนะ เพราะในพุทธศาสนาไม่มีคำไม่มีคำว่าบังเอิญ เนี่ยไม่มีคำว่าบังเอิญบังเอิญนั้นบังเอิญไม่ใช่ต้องมีเหตุ เนี่ยชาติที่แล้ววิ่งเล่นแถวนี้ก็ได้นะหรือแต่จะตามพระเจ้าตากจาก อยุธยาไปโน่นตั้งหลักที่เมืองจันทร์ จากเมืองจันทร์ก็ล่องเรือมาที่นี่ผ่านที่นี่ ผ่านป้อมป้อมที่เนี้ย ป้อมที่ ป้อมวิชัยประสิทธิ์อย่างนี้นะที่ที่ ที่ วังเดิม ไปถึงอยุธยาโอ้โหไปถึงแล้วเป็นไง พม่าเผา ข้าศึกอะไรกันนะอย่าเรียกพม่าเลย ข้าศึกเผา ทำลายหมดไม่ไหวแล้วกู้ไม่ไหวแล้วซ่อมไม่ไหวแล้วหาที่อยู่ใหม่ ก็เลย ล่องเรือกลับมามาสว่างที่นี่มาแจ้งที่นี่ เพราะนั้นวันนี้สมัยก่อนเป็นวัดมะกอกเนาะที่เรารู้วัดมะกอก มีชื่อวัดมะกอกวัดมะกอกนอกวัดอรุณราชธาราม วัดอรุณราชวราราม เอ่อตามประวัติศาสตร์เพราะว่าฝั่งพระฝั่งธนตั้งแต่ฝั่งฝั่งธนเนี่ย ไปถึงนครชัยศรีไปถึงนครปฐม ราชบุรีเพชรบุรีนั้นเป็นสวนผลไม้ว่างั้นนะ เพราะนั้นตรงนี้ก็น่าจะมีมะกอกเยอะวัดมะกอก ส่วนมากเราเรียกสามย่านเนาะ แล้วก็เห็นว่าเป็นรุ่งอรุณ เป็นอะไรสุภฤกษ์มงคลฤกษ์เนี่ยก็ขึ้นมาไหว้ ของเก่าจริงๆแล้วมีนี่นะมีนี่โบสถ์พระเจ้าตากโบสถ์น้อยแล้วก็วิหารจุฬามณีคู่กันแล้วก็พระปรางสูงแปดวา อันนี้รัชกาลล้นเกล้ารัชกาลที่สอง คิดจะสร้างพระมหาธาตุสำหรับพระนคร คือเสริมให้สูงขึ้นแต่ว่า เพียงขุดรากนั้นขุดรากล้อมรอบแล้วก็เพียงวางไม้สัก ก็สิ้นรัชกาลก่อนรัชกาลที่สาม ส่วนกรณีการที่สามก็มาสร้างต่อ ใช้เวลาเก้าปีนะที่พระปรางเนี่ยเห็นไหมฝีมือคนโบราณเราอาจจะสร้างคนละถืออีกคนละก้อนสองก้อนก็ได้เนี่ยที่นี่เนี่ย วันนี้ก็เลยมาดูเลยมาทำความสะอาดแทน อันนี้ตามที่พระเจ้าตรัสเมื่อกี้นะ ในการเวียนว่ายตายเกิดนะ ถ้ายังไม่หมดกิเลสยังยังเกิดอยู่ พวกเราก็ภูมิใจรักษาความเป็นมนุษย์ให้อยู่ นี่เรียกว่าสร้างคุณประโยชน์ให้แก่ตัวเองและก็แก่แก่แก่สังคม แก่ประเทศชาติแก่ ศาสนาแก่สถาบันมหากษัตริย์ที่เราทำเนี่ยเนี่ยล้นเกล้ารัชกาลที่สองเนี่ยวัดนี้เป็นวัดประจำรัชกาลที่สอง ดีนะ อันที่สามแน่นอนทุกคนต้องไป ไม่ว่าหลวงปู่หลวงตาหลวงพี่เรา ทุกรูปทุกนามนะทุกคนนี่แหละต้องไป เมื่อเราสร้างความมาดีมีบุญสร้างอยู่ดีสร้างบุญสร้างคุณประโยชน์แล้วก็ เมื่อเรามีบุญมากก็ไปได้ไกล มีใครอยากไม่เกิด ดีไหม ถ้าอยากไม่เกิดก็ไล่ออกให้หมด ไม่ใช่ไล่ไล่ไล่กิเลส โลภคืออยากได้ไม่มีประมาณไม่มีขอบเขต โทสะถ้าเข้ามาด่ายังหน้าแดงอยู่แต่ไม่มีกิเลส ต้องไม่โกรธ พระพุทธเจ้าขอไปพระพุทธเจ้าเขาประชาชนเมืองหนึ่งด่า ท่านเป็นสัตว์เดรัจฉานท่านเป็นอูฐท่านเป็นลาท่านเป็นสัตว์นรกอะไรเนี่ยพระพุทธเจ้าท่าน ก็นิ่ง จนพระอานนท์ทนไม่ไหวหลวงพ่อหนีเถอะ เรียกคุยกันไปใส่บ้านชวนพระพุทธเจ้าหนีแบบมันจะไปไหนอานนท์ไปอยู่เมืองโน้น เอาถ้าเมืองโน้นเขาด่าเอาคนหนีไปอีกสิ ไปอยู่ที่ไหนก็คนด่า แล้วก็การนินทานะครับทำใจให้อยู่นะเมื่อกี้ที่ไม่อยากเกิด ลองละกิเลสให้ได้ ทำใจรักษาใจให้มีสติรู้เท่ารู้ทัน รู้รู้เท่ารู้ทัน รู้เท่าเอาไว้กันนะรู้ทันเอาไว้แก้ที่เขาว่า นะก็เมื่อเรามาดีบุญส่งมาลำดีทำบุญทำคุณประโยชน์แล้วก็ ไปดีแล้ว แล้วก็เมื่อกี้ว่าถ้ายังไม่อยากเกิดก็ไล่ไล่ออกให้หมดที่ว่า กิเลสกิเลสก็สิ่งที่ทำใจให้ให้ให้หมกมุ่นให้งุ่นง่านให้อะไรนะ อย่างที่ว่าเนี่ยเวลาเขาด่าเราหน้าแดงโห พระเจ้าบอกคนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก นะ คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก คนคนนั้นถ้าเรายังได้อะไรจากเราอยู่โอ้ว่าเราดีเหลือเกินใช่ไหม อยากได้เงินห้าบาทสิบบาทร้อยบาท หมื่นบาทแสนบาทเลยเนี่ยเราก็ให้ใช่ไหมอยากได้อะไรก็ให้ ดีเหลือเกินเอ้า ตรงข้ามถ้าเราไม่ให้เขาโอ้โห นะ ตอนนี้เล่นงานแล้ว เพราะนั้น ต้องรู้จักปฏิเสธบ้างนะ รู้จักปฏิเสธปฏิเสธบ้าง แล้วก็อย่าพูด คำว่าไม่มีอย่าพูด นะจนจนเหลือเกิน จากไรเหลือเกินอย่าพูดนะ คำนี้โบราณท่านสอนว่า เป็นคำขออภัยและอะไร จันไรจันไร เป็นที่คำเสนียดจันไรไม่เพราะ ปฏิเสธเมื่อกี้นี่ว่า ปฏิเสธที่สุภาพที่สุดคือ ยังไม่พร้อม เอาเงินตั้งสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทด้วย เราแต่ว่าไม่มี ยังไม่พร้อม โดยเฉพาะ ผ้าป่าเนาะ ผ้าป่ากัน นะ นั่นแหละปฏิเสธคืออะไรคืออย่างยังไม่พร้อม เราไม่พร้อมที่จะทำ เอ่อทำบุญนี้ไม่ใช่เฉพาะจากต่างอย่างเดียวนะยกมือไหว้ก็ได้ รู้จักเคารพกราบไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณต่อเรา พูดเพราะๆอย่างวันนี้ ได้ฟังว่าเอ๊ะหลวงปู่หลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อวัดอรุณท่านพูดว่า ไม่มีคำว่าบังเอิญ เราทุกคนมีเหตุมีผลมีอะไรมาเจอกัน แล้วไปเล่าให้เขาฟังที่หลวงพ่อพูดเมื่อกี้เนี่ยว่าเราทุกคนก็เป็นพี่น้องกัน แล้วก็ไม่มีคำว่าบังเอิญมาพบกันก็คนพบกันมีสามอย่าง หนึ่งคบกันแล้วฆ่ากันเลยเคยได้ยินไหม ขออภัยคำคล้ายคำพ่อคำพ่อคนรามคำแหงนะ ขอไปมึงมองมึงมองหน้ากูทำไม เอ้ามึงก็มองกูถ้ามึงไม่กูไม่เห็นเลยมึงไป มึงไปมึงมาก็ ล่อกันเลยพูดง่ายๆอันนี้แสดงว่าไม่ไม่เกินสองชาติ หัวหัวฆ่ากันมาผูกเวรกันมา พวกเราจะพยายามผูกเวรนะผูกเวรคือเปลี่ยนกันชาตินี้แกฆ่าฉันชาติหน้าฉันฆ่าแกแกฆ่าฉันฉันฆ่าแกอย่างนั้น มีเวร พวกเราไปอยู่เวรใช่ไหม ถึงเวลาเราก็ไปคนนั้นก็มาถึงเวลาเราก็ไป อย่างที่สอง คบกันแล้วคุยกันแล้ว ต่างคนต่างไป ต่างคนต่างไปไม่มีความเอื้ออาทรอะไรกัน อย่างที่สามวันนี้ หลวงตาหลวงปู่ หลวงพี่ก็ดีใจ ดีใจที่พวกเราได้มาทำความสะอาด สะอาด ใครมาเห็นก็โอ้โหวัดตรงนี้วัดนี้สะอาดสะอาดเพราะใครก็สะอาดเพราะพวกเรา สะอาดเพราะพวกเรา นี่นะอันนี้อันนี้อย่างที่สามนะ อย่างที่สองคุยกันต่างคนต่างไป อย่างที่สามคุยกันแล้วมีความเอื้ออาทรต่อกัน ปรารถนาดีต่อกัน จะมาธรรมะธรรมากับพระสงฆ์ในธรรมะธรรมาก็ ให้พวกเรา อนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่มาทำความสะอาดให้ อาตมาถึงพูดกับพวกพระพวกเณรที่อยู่ในโบสถ์เนี่ย ว่าสังคมพวกเราเนี่ยหมายถึงว่าพระเณรวัดอรุณเนี่ยนะรวมถึงญาติโยมคนวัดวาเนี่ยสำคัญทุกคน
สา
เนี่ยพวกเราอยู่เนี่ยสำคัญทุกคน กำลังสะอาดได้เพราะใครก็สะอาดได้เพราะพวกเรา พระสงฆ์องค์เณรท่านก็มาร่วมด้วยช่วยกัน
ต้องไปไม่มี
ก็สำคัญทุกคน ถนนสะอาดได้เพราะใครก็คนที่กวาดถนนใช่ไหม เออบ้านเรือน ที่เราอยู่ใครทำให้ก็พวกนักก่อสร้างสถาปนิกสถาบันใดๆรถที่เราขับ คนงานทำให้บ้านที่เราอยู่ก็ทำให้ สรุปแล้วเสื้อผ้าที่เราใส่นี่ใครทำ ข้าวที่เราทานใครทำให้พวกข้าราชการนาเนี่ยพวก พวกอะไรพวก พนักงานโรงงานก็ทำให้ ดังนั้นก็สำคัญทุกคนสำคัญในแต่ละระดับ อยู่บ้านเอาแต่ว่าบ้านกับพ่อบ้านแม่เรือนลูกๆพี่เป็นน้องมันอย่างนี้
ออกยากเลยบอก
นะมันว่าตอนนี้ก็ได้ฝนทำท่าจะมาอีกแล้ว